โครงงานชุดปลูกสูตรสำเร็จ โครงงานนี้จัดทำเพื่อเป็นแนวทางของผู้ที่ต้องการปลูกต้นไม้ในพื้นที่จำกัด และได้รับความรู้จากการทำดินพร้อมปลูกเพื่อที่จะนำไปพัฒนาต่อในอนาคต สรรพคุณของโครงการ ผลิตภัณฑ์นี้เหมาะสำหรับคนที่ไม่มีเวลาหรือสถานที่ แต่ต้องการที่จะปลูกต้นไม้ขนาดเล็กไว้ในที่พักอาศัย เพราะมีขนาดเล็ก และยังสามารถใช้งานได้ง่าย ที่มาพร้อมกับการดูแลรักษาต้นไม้จากศัตรูพืชต่างๆ ส่วนประกอบของผลิตภัณฑ์ หนึ่ง เปลือกไข่ สรรพคุณบำรุงแคลเซียมในดิน สอง กากกาแฟ สรรพคุณสามารถช่วยยืดหยุ่นอายุของดอกไม้ให้อยู่ได้นานขึ้น สดชื่นขึ้น หรือใช้กากกาแฟปิดหน้าดิน ก็จะช่วยให้ห้องที่จัดวางดอกไม้ไร้กลิ่นอับ สาม ส้มควันไม้ สรรพคุณใช้ป้องกันและกำจัดศัตรูพืชโดยผสมน้ำตามอัตราส่วนที่แนะนำ
สวัสดีครับ ผมนายวิทยวัฒน์วิถีนะครับ มาจากมหาวิทยาลัยศิลปากร ซึ่งผมได้รับหน้าที่มาสัมภาษณ์และเป็นส่วนหนึ่งของวิชา SU สี่ศูนย์สอง นวัตกรรมและการออกแบบครับ และชื่อของเราก็คือชุดปลูกสูตรสำเร็จนะครับ หรือเป็นชุดดินพร้อมปลูก ก็คือชุดปลูกเนี่ยจะมีเป็นหนึ่งเซตครับหนึ่งเซตก็จะมีประกอบด้วยห้าอย่าง ประกอบไปด้วยกากกาแฟ ส้มควันไม้ และเปลือกไข่ไก่ครับ แล้วก็คือเราเอากากกาแฟครับกับเปลือกไข่อะมาผสมกันก็จะจะช่วยไล่แมลงหรือไล่มดในการทำลายพืชพันธุ์ได้ แล้วก็กากกาแฟกับปุ๋ยครับ ก็จะช่วยในการแบบไม่ให้พืชพันธุ์ขาดสารอาหารได้ครับ ถ้าเราเอาต้นพันไม้มาใส่ด้วยและรวมกันก็จะป้องกันมดหรือพวกแมลงพืชพันธุ์มาทำลายพืชพันธุ์นะครับ และเพิ่มสารอาหารให้พืชด้วย และใช้งานง่ายและสะดวกครับ จุดประสงค์ของเราก็คือการทำดินพร้อมปลูกเพื่อสามารถปลูกในพื้นที่อย่างจำกัดนะครับ และยังสามารถสร้างรายได้ให้แก่ทีมงานทีมนี้ได้ด้วยครับ
จะมาสัมภาษณ์นะครับพี่ก็คือเพื่อเก็บข้อมูลในการปรับปรุงผลิตภัณฑ์โดยจะมีการสัมภาษณ์ทั้งหมดสองส่วนนะครับผม คือส่วนก่อนเห็นผลิตภัณฑ์และหลังใช้ผลิตภัณฑ์นะครับผม คำถามแรกเลยนะครับพี่ พี่คิดว่าการปลูกต้นไม้ในพื้นที่จำกัดควรมีอุปกรณ์และการจัดสรรพื้นที่อย่างไรบ้างครับ
ก็คือว่าแสงแดดแล้วก็พวกพื้นที่ต้องจำกัดอะ
ข้อสองนะครับเคยใช้กากกาแฟเปลือกไข่หรือส้มควันไม้บ้างไหมครับในการปลูกต้นไม้ครับ
เคยครับ
เคยใช้อะไรบ้างครับพี่
กากาแฟเนาะ
ครับ ต่อไปข้อสามนะครับผมคิดว่าต้นไม้ประเภทไหนที่ควรปลูกในพื้นที่จำกัดบ้างครับ
ไม้ไม่ใช่ไม้ดอกอะเป็นไม้ใบ
อ๋อที่เป็นไม้ใบนะครับ ข้อสี่นะครับมีปัญหาใดอยู่บ้างสำหรับการปลูกต้นไม้ในพื้นที่จำกัดครับที่ที่พี่เคยเจอครับ
แสงแดดเข้าไม่ถึงมั่งเพราะว่ามันจะชื้นตลอดต้นไม้จะรากจะเน่าหมด
ครับผม อ๋อครับผม ขอบคุณพี่มากครับเดี๋ยว เราจะส่งผลิตภัณฑ์ให้แล้วก็มาสัมภาษณ์อีกรอบนะครับพี่
ได้ครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายวิรพัฒน์วิถี
ผมนายวีรพงษ์เพ็งวงศาครับพวกเรามาจากมหาวิทยาลัยศิลปากรครับพวกเราได้รับมอบหมายให้มาสัมภาษณ์ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของวิชา SU สี่ศูนย์สอง วิชานวัตกรรมและการออกแบบครับผม
เออไม่ทราบว่าทำไมคุณถึงอยากจะปลูกอย่างจำกัดเหรอครับ
เอ่อพอดีว่า คือสิ่งแวดล้อมแถวตัวผมอ่ะ คือมันมีแต่บ้านเมืองมีแต่อะไรไม่รู้ครับผมว่าคือมันไม่มีพื้นที่ให้ปลูกต้นไม้ขนาดใหญ่ได้ผมก็เลยอยากปลูกต้นไม้ที่แบบ ต้นไม่ใหญ่มากต้นเล็กๆในพื้นที่แค่ส่วนหนึ่งของบ้านครับผม
วัตถุประสงค์ที่จะมาสัมภาษณ์นะครับ เพื่อจะมาเก็บข้อมูลในการปรับปรุงผลิตภัณฑ์ โดยการสัมภาษณ์จะมีสองส่วนนะครับ คือส่วนก่อนเห็นผลิตภัณฑ์ แล้วก็หลังได้เห็นผลิตภัณฑ์นะครับผม คำถามข้อแรกเลยนะครับ คิดว่าการปลูกต้นไม้ในพื้นที่จำกัดควรมีอุปกรณ์และการจัดสรรพื้นที่อย่างไรบ้างครับคุณกันครับ
อ่าควรมี กระถางเล็กๆครับผมแล้วก็ จะเป็นต้นไม้ที่ใช้ดินหรือว่าไม่ใช้ดินก็ได้ครับแต่ว่าถ้าไม่มันรกเกินไปครับผมให้มันสะดวกสบายต่อการดูแลด้วยครับ อุปกรณ์ก็ไม่ต้องใช้เยอะมากมายครับผมใช้แค่เท่าที่มีครับผม
โอเคครับผม ข้อสองนะครับผม เคยใช้กากกาแฟเปลือกไข่ส้มควันไม้ในการปลูกต้นไม้บ้างหรือเปล่าครับ เคยใช้อะไรบ้างครับ
เคยใช้เปลือกกาแฟกับกากไข่ครับผม เอาไปใช้ไล่มดครับผมแล้วก็เปลือกไข่มันจะมีแคลเซียมทำให้ต้นไม้เติบโตได้แข็งแรงขึ้น
แล้วคุณคิดว่าต้นไม้ประเภทไหนที่เหมาะสำหรับการปลูกต้นไม้อย่างมีพื้นที่อย่างจำกัดครับ
ส่วนตัวที่ผมศึกษามาแล้วผมสนใจนะครับจะเป็นต้นแคคตัสครับผมแต่ว่าต้นอื่นผมไม่ได้ศึกษามาเลยผมไม่ค่อยทราบข้อมูลครับผม แต่ผมคิดว่าแคคตัสมันดูเหมาะมากครับ มันเป็นต้นไม้ที่ดูแลง่าย ไม่ค่อยมีปัญหาอะไร
แล้วคิดว่ามีปัญหาอะไรอยู่บ้างการสำหรับการปลูกต้นไม้อย่างมีพื้นที่อย่างจำกัด
อ่าผมว่าก็น่าจะเป็นที่ เรื่องแสงแดดครับผมเรื่องการดูแลอย่างนี้แล้วว่าคือบางทีอ่ะถ้าเราปลูกข้างนอกครับสมมติว่าแสงแดดลงมามันก็โดนต้นไม้เลย ฝนตกพวกเราก็ไม่ต้องไปรดน้ำก็ได้ครับแต่ว่าถ้าเราแบบปลูกในพื้นที่จำกัดอ่ะ คือแสงแดดเราก็ต้องขยับให้มันโดน แล้วก็ต้องขยับออกมาไม่ให้โดนแสงแดดแล้วก็ต้องรดน้ำเรื่อยๆครับผมต้องดูแลมันตลอด
ครับ
อ่าขอบคุณคุณกันมากเลยครับ
ขอบคุณ
เดี๋ยวเราจะส่งผลิตภัณฑ์ให้ลองใช้อีกครั้งนะครับเมื่อส่งผลิตภัณฑ์ได้ใช้เราก็จะมาสัมภาษณ์หลังใช้งานครับผมขอบคุณครับ
ได้ครับ ได้ครับผมครับผมครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับผมชื่อนายวิรพัฒน์วิถีนะครับ
ผมนายวีรพงษ์เพ็งวงศาครับ
ครับ
พวกเรามาจากมหาวิทยาลัยศิลปากรนะครับ ได้รับหน้าที่มาสัมภาษณ์ในรายวิชานี้ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของวิชา SU สี่ศูนย์สอง นวัตกรรมและการออกแบบนะครับ
ครับคำถามข้อแรกนะครับพี่คิดว่าการปลูกต้นไม้ในพื้นที่จำกัดควรมีอุปกรณ์อะไรบ้างแล้วก็จัดสรรพื้นที่อย่างไรบ้างครับ
ครับ
อ่าที่พี่เคยปลูกมันจะมีกระถาง จานรอง บัวรดน้ำ แล้วก็พวกดินปลูกพวกปุ๋ยแยกกัน
ครับผม
พื้นที่เหรอตอนพี่ปลูกก็คือมันจะจัดยากหน่อย พี่หาแค่ตรงไหนที่แสงเข้าพออะ แล้วตรงนั้นน่ะมันก็จะน้อยมาก ก็ต้องพึ่งกระถางค่ะ
ครับผมข้อสองนะครับเคยใช้กากกาแฟเปลือกไข่หรือส้มควันไม้ในการปลูกต้นไม้บ้างไหมครับ
กากกาแฟกับไข่อะ พี่ใช้เป็นปุ๋ยซะมากกว่า เอาไว้โรยหน้ากระถาง น้ำส้มควันไม้ใช้ผสมน้ำค่ะ เพื่อฉีดพ่นใบไม่ให้แมลงมันกินใบเท่านั้นเอง
โอเคครับต่อไปข้อสามนะครับคิดว่าต้นไม้ประเภทไหนที่ควรปลูกในพื้นที่จำกัดบ้างครับ
เอาที่พี่เคยปลูกแล้วกันก็คือไม้ดอก กับพวกพืชสวนครัว ถ้าไม้ต้นก็คง เป็นพวกไม้แคระซะมากกว่า ค่ะ
ข้อสุดท้ายนะครับผม มีปัญหาใดอยู่บ้างสำหรับการปลูกต้นไม้ในพื้นที่จำกัดที่พี่พบเจอมานะครับ
อ่าเวลารดน้ำมันจะเลอะเทอะไปหมดเลย
ครับผมโอเคครับขอบคุณสำหรับการสัมภาษณ์ครับเดี๋ยวเราจะส่งผลิตภัณฑ์ไปให้เราจะสัมภาษณ์หลังการใช้งานอีกรอบหนึ่งนะครับขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะได้
ขอบคุณครับ
ค่ะ
วิธีการทำ หนึ่ง เตรียมภาชนะสลับผสม สอง นำดินใส่ลงไปภาชนะ สาม นำกากกาแฟที่ตากแห้งไว้แล้วใส่ภาชนะ สี่ นำเปลือกไข่ที่ทุบจนละเอียดแล้วใส่ภาชนะ ห้า ผสมให้ทุกอย่างเข้ากัน หนึ่ง เตรียมภาชนะสลับผสม สอง เตรียมน้ำเปล่าหนึ่งลิตรใส่ภาชนะ สาม เทน้ำส้มควันไม้สิบมิลลิลิตร สี่ เทน้ำหมักจุลินทรีย์จากกากกาแฟที่ได้จากการตากกาแฟร้อยมิลลิลิตร นำน้ำที่ผสมแล้วค่อยๆเทลงไปผสมกับดินที่ผสมไว้แล้ว จนได้เนื้อตามในวิดีโอ หลังจากนั้นตากให้ดินเซ็ตตัวประมาณสิบวัน เช็คค่า พี เอช ค่าได้เป็นกลางแล้วสามารถใช้ได้ นำดินบรรจุใส่ถุงที่เตรียมไว้
จะเป็นการสัมภาษณ์หลังจากเห็นตัวผลิตภัณฑ์ชุดปลูกสำเร็จรูปของกลุ่มเรานะครับ
ครับ หลังจากเห็นผลิตภัณฑ์ของเราแล้วรู้สึกมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างครับ
ก็โอเคนะ ใช้ได้
โอเคใช่ไหมครับ แล้วโดยมีราคาสองร้อยเนี่ยครับพี่คิดว่ามันเหมาะสมกับ
มันน่าจะต้องปรับลงมาหน่อย ประมาณร้อยห้าสิบน่าจะเหมาะ
แล้วชุดปลูกสูตรสำเร็จของเราเนี่ยครับควรแก้ไขแบบปรับปรุงตรงไหนไหมครับ
ไม่น่าจะต้องปรับก็น่าจะโอเค
ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ต่อมาจะเป็นการสัมภาษณ์หลังจากเห็นตัวผลิตภัณฑ์ของกลุ่มเรานะครับ
ครับ หลังจากเห็นผลิตภัณฑ์ของเราแล้วรู้สึกมีความคิดเห็นอย่างไรครับ
อ่า สวยงามครับผม ออกแบบได้สวยงามมาก การดีไซน์กล่องทำออกมาดีมากครับ แล้วก็ทุกอย่างที่ให้มามันดู พร้อมปลูกครับผม
แล้วคิดว่าราคานี่เหมาะสมไหม โดยมีราคาอยู่ที่สองร้อยบาทครับ
อ่า สองร้อยเหรอครับ จากการออกแบบจากให้ของมาพวกนี้ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์พอดีครับผม แต่ว่าสำหรับบางคนอาจจะมองว่าแพงไปหน่อย ซึ่งถ้าอยากตีกลุ่มตลาดเล็กๆก็ให้ลดราคาลงมาหน่อยครับผม ครับผม
แล้วเปิดผลิตภัณฑ์ของเราชุดปลูกสูตรสำเร็จนะครับ มีข้อบกพร่องควรแก้ไขตรงไหนไหมครับ
อ่า ที่ผมเห็นน่าจะเป็นกระถางที่มันใหญ่ไปหน่อยครับผม ที่เห็นอย่างเดียวเลยนะครับผม เพราะว่าบางพื้นที่อะโต๊ะเขาไม่ได้ใหญ่ครับผม หรือพื้นที่เขาไม่ได้เยอะ ก็อยากให้มันเล็กกว่านี้สักนิดหนึ่งครับผม แค่นี้เลยครับ
ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ผลิตภัณฑ์ของเราแล้วมีความรู้สึกหรือว่าความคิดเห็นอย่างไรบ้างคะ
อ่าผลิตภัณฑ์ดูน่าใช้นะคะดูน่ารักดี เหมาะกับพื้นที่แคบๆสะดวกดีค่ะไม่จำเป็นต้อง รดน้ำด้วย แค่เติมน้ำบ้าง
คิดว่าราคาสองร้อยบาทเหมาะสมกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้ไหมคะ
อืม เหมาะสมค่ะ เพราะว่าผลิตภัณฑ์ก็รู้สึกจะมีความทนอยู่นะทนทานอยู่ก็อุปกรณ์หรือว่าที่ เอามาพร้อมเลยอ่ะ ก็ครบดีค่ะทั้งดินปลูกทั้งตัวกระถางแล้วก็เมล็ดพันธุ์พอเหมาะแล้วค่ะกับราคานี้
ผลิตภัณฑ์ของเราผลิตภัณฑ์ชุดปลูกสูตรสำเร็จควรปรับปรุงหรือแก้ไขตรงไหนไหมคะ
อืม ก็ควรจะเป็นแพคเกจจิ้งที่ เล็กกว่านี้นิดนึง เพราะว่า อุปกรณ์ข้างในที่มากับพร้อมแพ็กเกจอ่ะ มันหลวมไปหน่อย อาจจะเกิดการเสียหายได้ แต่นอกนั้นโดยรวมแล้วดูดีค่ะ